เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันหมอนอะไรเนี่ย
หมอนที่รองท้องแม่
เออเนี่ยหมอนรองท้องแม่เนี่ย ซื้อมาใหม่ๆเลยวันนี้ แล้วดู ดูอ่ะฟูฟูสิครับเนี่ย ลองก่อนแม่อีกนะเนี่ยฮะ นี่เขาไว้ให้คนท้องเนี่ยลูก หายแล้ว ฟูฟูไม่ได้ท้องนะลูกไอ้นี่หมอนรองท้องแม่นะเนี่ยลูกฮะ หนูลองก่อนเลยเหรอ โอ้โหดูสิครับ พี่ป้านะอาดูเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห และสบายใจด้วยนะครับ อืม ที่รองท้องนะครับเนี่ย สำหรับ แม่ๆเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าวันนี้ ฟูฟูโอ้ยขอโทษขอโทษลูกขอโทษขอโทษขอโทษ ฟูฟูลองก่อนแล้วนะครับโอ้โห จริงเลยนะครับเนี่ย แล้วมีเบาะสองข้างเนี่ยรองเนี่ยเขาไว้ให้รองคนท้องเนี่ยฟูฟูท้องหรือเปล่าลูก ฟูฟูไม่ได้ท้องนะ
ท้องหย่อน
ฟูฟูท้องหย่อนนะ ฮะลูก มันน่าจะสบายใจมากเลยนะเนี่ยฮะ
มีหมอน
แสดงว่าหมอนนี่มันเวลานอนนี่ต้องสบายมากๆเลยนะเนี่ยฮะ โอ้ยเสียงพ่อก็เป็นหวัดนี่ไม่หายเนี่ย เป็นหวัดมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย อือหือจริงๆเลย พี่ๆดูเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเบาะสำหรับคนท้องเนี่ยฮะ
ผู้ท้อง
ฟูท้องหรือเปล่าลูกฮะ ฟูท้องหรือเปล่า ฟูไม่ได้ท้องนะเนี่ยลูก โอ้โหแย่งแม่แล้วนะครับเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ยฮะ นี่เบาะรองท้องของแม่นะเนี่ยลูก เอาฟูลองก่อนเลยนะครับ อือหือ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยฮะลองของแม่ได้ไงเนี่ยลูก ของแม่นะรู้ไหมเนี่ย อือหือ สบายไหมลูก น่าจะสบายมากเลยนะลูกนะ โอ้โห เบาะรองท้องแม่นะครับเนี่ยวันนี้ฟูฟูเอามาใช้ก่อนเลยเนี่ยเพิ่งซื้อมาวันแรกด้วยนะครับ จริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ย หนูจะนอนแล้วลูก โอเค งั้นฟูฟูนอนดีกว่า ฝันดีนะครับ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่รักแล้วก็กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอส แล้วก็น้องๆส้ม แล้วก็น้องถุงเงินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝันดีนะครับ